มองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ที่เราได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของเซเรโซโอซากะเนี่ยนะครับ
ครับ
อามองว่าช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยเราได้อะไรบ้างและเซเรโซได้ให้อะไรกับเราบ้าง
จริงๆผมมองว่าสิ่งที่ผมไปเนี่ยผมไม่รู้นะครับผมต้องพูดเลยว่าคนอื่นอาจจะคิดว่าเฮ้ยผมไปหกเดือนไปเที่ยวหรือเปล่าไปล้มเหลวหรือเปล่า
เออเออเออ
อืม
ไป
เออ
อืม
การตลาดหรือเปล่า
อืม
สำหรับผมผมไม่ใช่งั้นแล้วครับเออผมจำคำจิจิได้เลยว่าคุณต้องคิดว่าคุณอ่ะคือคนที่จะพาฟุตบอลไทยพัฒนาไปต่อไปให้ได้นี่คือคำพูดที่บอกว่าทำให้นักฟุตบอลทุกคนอ่ะอยากจะต้องออกมาเล่นนอกประเทศเยอะๆเพื่อคุณที่จะได้กลับมาช่วยพัฒนาทีมชาติช่วยพัฒนาประเทศเพื่อไม่ให้ผู้คนพูดได้ว่าเฮ้ยนักเตะไทยมาแล้วไม่มีผลงานไม่ได้เล่นมาเพื่อการตลาดอย่าอย่าคิดแบบนั้นครับสำหรับผมคือตัวเรานี่แหละเขาต้องการให้เรามาโชว์ศักยภาพว่าเฮ้ยคุณสามารถเล่นได้แต่เพียงแค่ว่าคุณต้องมีจังหวะคุณต้องมีโอกาสคุณต้องมี
อืม
timing ที่ดีมันถึงจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่เขาเรียกนะครับ
อืมอืม
อืมมันก็เลยทำให้ผมคิดว่าการที่ผมไปในครั้งนี้มันเป็นอะไรที่เกินฝันของเด็กคนคนหนึ่งมากๆสำหรับผมผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะต้องเล่นสโมสรผมไม่เคยคิดเลยว่าผมต้องติดทีมชาติ และใครจะคิดว่าวันหนึ่งว่าผมจะได้ต้องไปเล่นเจลีกลีกที่อันดับที่ดีที่ดีที่สุดในในลีกเอเชียอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
มันมันเกินฝันมากๆครับเหมือนเหมือนย้อนกลับไปวัยเด็กเหมือนเราดูหนังเรื่องซูบาสะครับว่า
อืม
อืม
ครั้งหนึ่งเราได้ออกไปผจญภัยอ่ะเราเกิดมาครั้งเนี้ยมันจะไม่มีแบบนี้แล้วเราก็ต้องทำให้มันเต็มที่ที่สุดมันก็เลยเป็นกำไรชีวิตที่มันจะเป็นบทเรียนที่ที่ผมจะได้มาบอกต่อน้องๆบอกต่อเพื่อนๆอาจจะบอกได้ไม่หมดแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกเหมือนพี่เจชนาธิปครับว่าเราแม่งต้องไปเจอด้วยตัวเองเราถึงจะรู้ว่าฟุตบอลน่ะมันพัฒนาไปขนาดไหนอย่างเงี้ยครับ
อืม
โอ้โหนี่แสดงว่าพอฟัง
อืมอืม
อืม
แล้วนี่มันเหมือนกับว่าความฝันมันอาจจะไม่เติมเต็มสักเท่าไหร่ก็ได้นะที่ว่าเราเราไม่ได้ลงเล่น
อ่าอืม
ใช่ครับ
ในลีกแต่
ใช่ครับ
สิ่งที่ได้มาเนี่ยดูเหมือนว่าเท่จะ happy มาก
อืม happy
อืม
ๆนะครับ
มากครับสำหรับผมผม ผมว่าผม happy มากครับพี่โยพี่จ๊ะมันมันไม่ได้แบบคือสิ่งเดียวเลยที่ผมเสียดายก็คือแค่โอกาสและจังหวะที่ผมจะจะมีชื่อที่จะได้เล่นอ่ะผมแค่เสียดายตรงนั้นแหละแต่ถามว่าผมเสียใจไหมผมผมไม่ผมไม่เคยเสียใจเลย
ครับ ได้โอกาสลงสนามน้อยไปนะอืมอืม
วันที่ผมบอก
อืม
ครับ
ลาทีมผม ผมน้ำตาคลอนะผมไม่ไม่เคยเสียน้ำตาให้เรื่องกับฟุตบอลเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักและเราเต็มที่กับมันอยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมออกจากนั้นคือผมปลาบปลื้มเพื่อนร่วมทีมเอ่อบรรยากาศในทีมที่มันที่มันดีมากๆอ่ะผมก็ไม่อยากจะก้าวออกมาจากตรงนั้นผมอ่ะได้รับโอกาสอยู่ต่ออันนี้ผมกล้าพูดนะครับว่าผมอ่ะได้รับโอกาสอยู่ต่อแล้วผมก็เป็นคนตัดสินใจเองทุกๆอย่างเลยเพราะว่ามันก็เลยไม่เสียใจแต่มันแค่เสียดายครับว่าเราอยากจะเล่นและเราเติบโตขึ้นเพราะว่าฟุตบอลอ่ะเราก็อยากซ้อมแล้วเพื่ออยากจะโชว์อยากจะเล่นให้ต่อหน้าแฟนบอลอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งอ่ะเราเรารอโอกาสตรงนั้นไม่ได้เพราะว่าอายุเราก็ไม่ใช่น้อยแล้วถ้ายี่สิบสองยี่สิบสามนะผมบอกเลยผมอยู่ต่อแน่นอนครับผมไม่
อืม อืม
อ๋
ตอน
ไม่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 น่าจะ
อ
อ่า
กลับมาใช่ใช่เพราะว่าทุกคนก็มีความเห็นตรงกันนะครับว่าอายุเราก็ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแล้วเราก็
อ่า ยี่สิบแปดอ่าฮะอืม
ใช่ใช่ครับเราก็ไม่ใช่เด็กแล้วที่จะต้องมานั่งรอโอกาสอะไรเงี้ยที่ไหนที่เราคิดว่าเราเล่นฟุตบอลแล้วเรามีความสุขเราไปอยู่ตรงนั้นเราไปอยู่ที่ที่มัน
อ๋อ
มันได้เล่นฟุตบอลจริงได้เล่น ที่เขาเห็นค่าเราจริงๆอะไรเงี้ยไม่ใช่เซโซ่ไม่เห็นค่านะครับแต่เขาก็
อืม อือๆ
เสียดายว่าเฮ้ยคุณคุณมีศักยภาพแต่ว่า
อืม
ถ้าคุณมานั่งรอโอกาสแบบนี้นานๆอ่ะมันก็จะไม่ดีต่อตัวคุณไม่ดีต่อทีมชาติถ้าคุณมีโอกาสกลับไปทีมชาติเงี้ย performance คุณมันก็จะไม่ได้เกมคุณก็จะไม่มีมันก็จะห่างเกมไปนานเพราะว่าผมก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะมีโอกาสเอ่อที่จะจะมีโอกาสแบบนี้อีกหรือเปล่าอ่ะมันไม่ได้การันตีนะครับว่าผมอยู่อีกหกเดือนแล้วผมจะได้เล่นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้การันตี
อืม ใช่เชื่อว่าที่เทพพูดมาอย่างเงี้ยแฟนบอลหลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกเข้าใจมากขึ้นเลยนะเนื่องเนื่องด้วยอย่างอย่างที่เทพบอกไงสมมุติว่าถ้ายี่สิบต้นๆเออเราอาจจะเฮ้ยขอพิสูจน์ตัวเองอีกสักหกเดือนอะไรเงี้ยนะครับแต่ตอนเนี้ยพอมันยี่สิบปลายๆแล้วแล้วการที่เราอยู่ตรงนั้นเราไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงเท่ต้องการที่จะกลับมาเพื่อที่มีโอกาสได้ลงได้
ใช่ใช่ ครับ <chuckles> อืม ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ ครับ ใช่ใช่ครับ
ได้โชว์ผลงานแน่นอนว่ามันมันต่อยอดถึง
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อนาคตในทีมชาติตรงนี้ก็เป็นเหตุผลที่ที่ถูกต้องแล้วนะอืม
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ใช่ใช่ครับก็ป๊าป๊าก็แหละครับก็เขา
อืม อืม
อืม
เขาเป็นคนบอกที่เขาบอกว่าเฮ้ยคุณคุณคุณกลับไปเล่นคุณก็โอเคนะมันมันเป็นการตัดสินใจของนักฟุตบอลอยู่แล้วมันไม่ได้เสียหายผมไม่ได้โกรธเพราะว่าในความคิดผมผมก็อยากจะบอกคุณว่าคุณก็ไม่ใช่เด็กคุณก็ต้องเล่นคุณมีศักยภาพอยู่แล้วเพราะว่าเขาเคยเห็นผมตอนที่ผมยิงใส่เขาที่บุรีรัมย์ว่าคุณต้องกลับไปเล่นอยู่แล้วเพราะว่าคุณมีคนที่ศักยภาพสูงมากคุณต้องต้องเล่นอ่ะเขาก็เสียดายเพราะว่า
อ่าฮะ อืม อืมอืม อืมอืม
ไม่ไม่รู้จะทำไงครับเขาก็พยายามผลักดันเราอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ผมมองว่าหนึ่งอะเราไม่มีประสบการณ์ในเจลีกเลยเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากเพราะว่านี่คือลีกฟุตบอลมันไม่ได้เอาใครคนหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ย ผมเอาคุณมาคุณจะต้องมาเล่นคุณต้องมีชื่อมาตลอดมันไม่ใช่มันคือ
อืม
ครับ
การแข่งขันในสนามซ้อม
ครับ
มันคือการในการแข่งขันในสนามแข่งและเรื่องประสบการณ์ที่นู่นมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะว่าการสื่อสารด้วยการเข้าใจในเรื่องแท็กติกที่มันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆรายละเอียดแล้วคุณมาคุณไม่มีประสบการณ์เลยอ่ะคุณก็
ครับ
อืม
ต้องค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆดูค่อยๆศึกษาอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับแต่
อ้อ
อืม
ถ้าคุณรอได้แต่ถ้าคุณรอได้คุณอยากอยู่ต่อผมยินดีผมทุกคนต้อนรับเพราะว่า
อา อืม
อ่า
นี่คือนโยบายที่สโมสรแจ้งไปแล้วว่าอยากให้คุณอยู่ต่อแต่ว่าสุดท้ายคุณต้องตัดสินใจเองว่าคุณจะไปเล่นหรือว่าคุณจะนั่งรอโอกาสอันนี้
ครับ อืม
อา
อืม
คือสิ่งที่เขาพูดมาเพราะว่าทุกคนจากจากกันด้วยดีหมดครับผมกล้าพูดตรงนี้เลยผมไม่เคยมีปัญหากับป๊าเพราะว่าป๊าป๊าเขาก็บอกเลยว่าเขาก็ respect ผมมากๆเป็นนักเตะที่มืออาชีพมากๆให้เล่นตำแหน่งไหนก็ไม่เคยบ่นแล้วก็เราเป็นคนไทยที่แบบว่าเอ้ยคุณเป็นคนไทยที่มีศักยภาพมากๆแล้วก็เสียดายที่เราไม่ได้อยู่กับทีมต่ออะไรเงี้ยใช่
อืม
อืม
อืม